สำหรับเมนูกำหนดรูปแบบการประมวลผลเข้าสู่ระบบเงินเดือนนะคะ วัตถุประสงค์ของเมนูนี้เลย ใช้สำหรับจัดเก็บข้อมูลรูปแบบที่ใช้ในการประมวลผลจากระบบเวลาเข้าสู่ระบบเงินเดือน ซึ่งผู้ใช้สามารถกำหนดรูปแบบการประมวลผลได้เองอย่างอิสระเลยค่ะ เช่น การจ่ายค่าแรงรายวัน การจ่ายค่าแรงรายชั่วโมง การจ่ายค่าแรงสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์ อีกทั้งยังใช้กำหนดรูปแบบรายได้แบบขั้นบันไดได้ด้วยนะคะ สำหรับหน้าจอที่เห็นอยู่นี้เป็นหน้าจอกำหนดรูปแบบการประมวลผลค่ะ อย่างแรกสามารถกำหนดในส่วนของตัวรหัส และก็ชื่อรูปแบบการประมวลผลนะคะ และสามารถกำหนดในส่วนของข้อมูลได้นะคะว่าอย่างยกตัวอย่างการให้ ค่าส่งเสริมนะคะ หรือว่าเป็นเบี้ยขยันก็แล้วแต่สามารถกำหนดรูปแบบการให้ได้ว่าเป็นเงื่อนไขให้เต็มจำนวนเงิน หรือให้แบบขั้นบันได นะคะ แล้วก็ใส่ ในส่วนของตัวเงื่อนไข เข้าไปได้อีกเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้เบี้ยขยันอาจจะให้แบบ ห้ามไม่มีการลาก็คือห้ามขาดลามาสาย สามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปได้ค่ะ หรือการให้เบี้ยขยันสามารถให้ได้เฉพาะพนักงานที่ผ่านการทดลองงาน หรือผ่านการทดลองงานไม่น้อยกว่ากี่กี่ปีหรือกี่เดือนนะคะ เงื่อนไขการมาสาย ห้ามมาสายหรือมาสายได้ไม่เกินกี่ครั้งกี่นาทีนะคะ เงื่อนไขการขาดงานแล้วก็เงื่อนไขการออกก่อนก็สามารถที่จะกำหนดเข้าไปได้ หลังจากนั้นมากำหนดรูปแบบการจ่ายแบบขั้นบันไดได้เลยนะคะ